ดีครับ PCX ครับคันนี้ อันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นคาร์บอนทั้งคันนะฮะ โช้คแท้ ล้อยากุโซ่นะครับ เขียวสด ปั๊มบนครบนะฮะ อันนี้เครื่องเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อน นี่ล้อของใหม่นะครับ ดุมคลิกฮะ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับผม ชิ้นงานเป็นคาร์บอนทั้งคันนะครับ แฮนด์เป็นของไทเทเนียมแท้นะครับ แฮนด์ไทเทเนียมแท้ ชุดหนึ่งประมาณ สองพันกว่าบาท ปั๊มบนตู้ปลานะครับ ไมล์ดิจิตอลนะครับผม ด้านหน้ามาดูด้านหน้าหน่อย คาร์บอนแท้นะฮะ คาร์บอนแท้ รถไม่มีรอยนะครับ ชุดสีเพิ่ง สั่งมาใหม่ครับ แต่ว่าชุดสีสั่งมา สามพันห้าร้อย ครับ คาร์บอนทั้งคันนี้มีประมาณ สองหมื่น คอนโซลเป็นคาร์บอนหมดนะครับ จานหน้านิชชินนะครับ นี่ชุดหลังครับผม เครื่องเดิมนะฮะ มีไล่ข้างนิดหน่อย วิ่งประมาณ ร้อยยี่ครับ ร้อยยี่ ร้อยสาม ได้อยู่ ไวเอ็นนูโวแท้นะฮะ ดุมคลิก ล้อของใหม่นะครับ คอนโซลหลังครบนะ ยากุโซ่ครับ ยากุโซ่ปีเก่าครับ ล้อ หายากมากครับล้อตัวนี้ เนี่ยฮะ ยากุโซ่ครับ เพิ่งขึ้นใหม่นะครับ ของใหม่มาเลยครับ นี่ฮะ ในเครื่องครับ ชุดในเครื่องนะครับ ภาพแบบ เดิมๆนะฮะ แต่งภายนอกอย่างเดียวนะครับอันนี้ คันนี้ขายนะครับ ขายดาวสองหมื่นเก้าครับ ผ่อนประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม อันนี้ ดาวสองหมื่นเก้าจบทุกอย่างครับ ผ่อน สองพันเก้าร้อย ครับ เฉพาะอะไหล่ก็มีประมาณ สามหมื่นแล้วครับ สนใจดูรูปเพิ่มเติมได้หน้าเพจนะครับผม ขอบคุณมากครับ